สวัสดีครับวันนี้ เราจะพามา ดูงานหลังคานะครับ ของลูกค้าท่านหนึ่งนะครับโครงการ สิริเพชรเวสเกตนะครับ ลูกค้า เลือกหลังคาในส่วนที่เป็นฝั่งทึบนะครับเลือกเป็น ตัวเป็นเมทัลชีตนะครับ บุฉนวนแบบ PU นะครับ ซึ่งฉนวน PU เนี่ยก็จะ เป็นลักษณะคือเป็นโฟมนะครับหนาประมาณ1นิ้ว นะครับ ตัว PU เนี่ย มันก็จะลดเรื่องเสียงดังเรื่องความร้อนได้ดีกว่า เมทัลชีตบุฉนวนแบบ PE นะครับ ส่วน ตัวหลังคาในฝั่งใส นะครับ ลูกค้า เลือกเป็น โพลีนะครับแผ่นโพลี ตันนะครับ แบบผิวเปลือกส้มนะครับ ไอแบบผิวเปลือกส้มเนี่ยก็คือ เวลาที่ มีแดดลงมาในช่วงกลางวันนะครับ ก็ ผิวเปลือกส้มเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นแบบโปร่งแสงนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะกรองแสงในส่วนที่เป็นแสงแดด นะครับ ก็จะมีเฉพาะที่เป็นแสงสีขาว ลงมา ในส่วนของด้านล่าง นะครับ ตัวฝั่งที่เป็นฝั่ง แผ่นโพลีเปลือกส้ม เนี่ยนะครับก็จะ เป็นตัวที่มีช่องนะครับ สำหรับ เลื่อนเปิดปิดเพื่อที่จะระบาย อากาศ ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเลื่อนเปิดปิดให้ดู ตัวเลื่อนเปิดปิดนี่ก็จะเป็นระบบเป็นแมนนวลนะครับ เป็นระบบแมนนวล นะครับซึ่งของทางลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็จะเพิ่มเติมคือในส่วนที่เป็น ตะแกรงนะครับตะแกรงกันนกเพิ่มเข้ามาตรงช่อง ตัวที่เลื่อนนะครับ แล้วก็ จะเป็น ในส่วนที่เป็น ปล่องควันนะครับสำหรับต่อท่อฮูด เพื่อ ที่จะใช้กับเตานะครับ ตรงนี้ทางเราก็จะเป็นคนที่ ติดตั้งตัว ปล่องตัวนี้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู งานด้าน ล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ครับอันนี้จะเป็นงานด้านล่างนะครับของ ลูกค้านะครับซึ่ง ลูกค้าแบ่งส่วนนะครับเป็น ในส่วนของที่เป็น ส่วนซักล้างนะครับซึ่งเป็นโพลี สายตันนะครับผิวเปลือกส้มนะครับกับ ส่วนที่เป็น ครัวนะครับซึ่งก็จะต้องให้ช่างมาต่อเติม ในส่วนของครัว หลังจากนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะมีช่อง คือมีปล่องตรงนี้นะครับที่ผมแจ้งว่าเป็นส่วนที่เราติดตั้ง ตัว ปล่องสำหรับเตรียมไว้สำหรับฮูดดูดควันนะครับให้ด้วย ตัว เมทัลชีตนะครับบุ PU เนี่ยลูกค้าที่เลือกที่จะเป็น พื้นท้องมันนะครับเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวซึ่ง เมทัลชีตบุ PU เนี่ย ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดคือ3สีนะครับมี สีขาวสี ดำนะครับแล้วก็สีที่เป็นลักษณะเป็นสีเงินนะครับ ตัวรางน้ำนะครับที่เรา ติดตั้งให้เนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ซึ่งจะลงมาที่ ท่อนะครับทำท่อลงมา ต่อกับของโครงการเขาที่ด้านล่างนะครับ เป็นรางน้ำเป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนชุดมือหมุน นะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูจากด้านล่างอีกทีนึงนะครับ ครับก็ ใช้แมนนวลนะครับเป็นมือหมุน เด็กๆก็เลื่อนได้นะครับไม่ได้ออกแรงมากนะครับ โอเค แล้วก็จะมีระบบล็อกนะครับซึ่งระบบล็อกตัวนี้จะมีเดือยอยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับล็อกเพื่อที่จะ ไม่ให้มีใครเปิด หลังคานะครับจากด้านบนได้นะครับในกรณีที่ไม่ได้มีตะแกรงกันนกนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดหลังคา จากด้านบนเข้ามาได้นะครับ โอเคครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ 0819269615 นะครับ Bill of Material ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ขอบคุณมากครับ